สวัสดีครับ เรื่องที่จะพูดไม่เกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ย ไม่เกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลนะครับ เป็นเรื่องที่ ผมไปประสบเหตุจากข่าว แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย บ้านเมืองเราเนี่ยมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะครับ ข่าวก็คือกระแสในวันนี้นะครับ ภาวะวิกฤตเศรษฐกิจโควิดเข้ามาเนี่ยปรากฏว่านครศรีธรรมราช เศรษฐกิจ ไม่ทรุดเลยกลับเศรษฐกิจนี่ตึงตังมาก เพราะกระแสของไอ้ไข่นะครับหรือตาไข่ ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับถ้าคนนครเนี่ยที่คนในพื้นที่เนี่ยเขาจะเรียกตาไข่ เพราะมันเป็นคนที่ รุ่นเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับ ในสมัยนั้นเป็นเด็กถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ น่าจะเป็น รุ่นตารุ่นยายรุ่นปู่รุ่นย่านะครับดีมีรุ่นทวดคนที่ซ้ำไป กระแสของไอ้ไข่นะครับขอใช้อย่างนี้แล้วกันเพราะว่าคนเขาเรียกอย่างนี้ก็มันเรียกสะดวกปากมากกว่า ก็คล้ายๆกับจตุคามรามเทพ แล้วผมก็ไปอ่านคอลัมน์ซึ่งมีการเจาะลึกในเรื่องราวต่างๆ ก็ต้องบอกว่าในกระบวนการนี้เนี่ยมันไม่ใช่ออร์แกนิกทีเดียวนะครับ ในกระแสของไอ้ไข่เนี่ย นะครับก็มีการใช้หลักการตลาดนะครับช่วยกันดันกระแสขึ้นมา แล้วก็พยายามที่จะเอาบทเรียนจากจตุคามรามเทพ ซึ่งมันเฟ้อมากจนกระทั่งพอพ้นปี 50 ไปปุ๊บจตุคามรามเทพเนี่ย ก็กลายเป็นดินปั้น ซึ่งถูกเอาไปเททิ้งตามโคนต้นไม้ก็เยอะแยะไปหมดนะครับ มีหมอดูชื่อดังซึ่งลงทุน ทำ จตุคามรามเทพจำนวนมากนะครับก็ยังมีของคาติดอยู่กับตัวเนี่ยซึ่งตอนนั้นโอ้โหจะทำพิธีเลิศหรูอลังการมาก ลงทุนบินไปทำพิธีถึง อินโดนีเซียเลย แต่ ของติดมือบานเบิกนะครับ เป็นหนี้เป็นสิน หลายสิบล้านแต่ตอนนี้ก็ใช้หนี้หมดไปแล้วนะครับ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากจตุคามรามเทพมันก็เป็นบทเรียน ในเคสของไอ้ไข่เหมือนกัน ก็เลย พยายามที่จะ ไม่ให้ ในทุกวัดนะครับ ที่มีอยู่เนี่ยเอาไอ้ไข่ไปตั้ง ถ้าจะไปกราบไหว้ไปขอพรไอ้ไข่เนี่ยต้องไปที่เดียว ก็คือที่นครนะครับ วัดที่มีการสร้างตำนานขึ้นมาซึ่งโดยข้อเท็จจริง มันก็เป็นเรื่องเล่านะครับ ผมก็ไม่ทราบรายละเอียดแต่ถามว่าผมเชื่อไหม ผมความไม่เชื่อผมมากกว่านะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้ปิดซะทีเดียวนะครับในความไม่เชื่อผมเนี่ยผมก็จะเหลือใจไว้ประมาณสัก 10% คือมันเป็นสิ่งที่พ้นวิสัยที่เราจะรู้ได้ แต่เรื่องที่ เป็นเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เรื่องที่เหนือธรรมชาติ แล้วผมได้รู้ได้ประจักษ์เนี่ยมีนะครับ ผมมีประสบการณ์กับสิ่งเหล่านี้แต่ไม่ได้มาจาก ที่ว่ามาจาก ผู้ที่ฝึกฝนตัวเองนะครับ ก็คือครูบาอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐาน ท่านมีอำนาจจิตมีจิตานุภาพท่านก็สามารถแสดงบางอย่างขึ้นมาซึ่งมันเกินกว่า ธรรมชาติหรือปกติที่คนจะทำได้ นะครับ จะเรียกว่าปาฏิหาริย์หรือเรื่องว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ผมเจอเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ย เจอมาจนกระทั่งผมไม่สงสัยในเรื่องพวกนี้อีกแล้วแล้วผมก็ไม่สงสัยด้วยว่า บุคคลที่ฝึกฝนก็สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้กันจริงๆ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เอ่ยอ้างว่าตัวเองทำได้เนี่ยก็จะสามารถทำได้และปรากฏว่ากระแสของไอ้ไข่เนี่ยก็เลยทำให้เศรษฐกิจของจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยกลับมา อยู่ในสภาวะที่มันดีกว่าจังหวัดอื่นๆการท่องเที่ยวก็ดีมากๆนะครับเที่ยวบินเนี่ย มันต้องมาเสริมเที่ยวบินเนี่ยมากมายนะครับ นครศรีธรรมราช จึงเป็นเมืองที่ไม่ถูกผลกระทบ จากโควิด เพราะประเทศไทยเนี่ยมัน depend on การท่องเที่ยว พอได้กระแสของไอ้ไข่เนี่ย ก็เลย จำนวนเที่ยวบินหรือเศรษฐกิจในนครศรีธรรมราชเนี่ยคึกคักมากนะครับ แล้วล่าสุดกฐินที่ผ่านมาเนี่ย ยอดรวมกฐินเนี่ย56 ล้านนะครับ มากมายมหาศาลและในทางกลับกันนะครับ มีวัดวัดหนึ่งตามข่าวระบุว่าอยู่ในจังหวัดราชบุรีนะครับเจ้าอาวาสออกมาตัดพ้อ ร้องฟูมไฟ นะครับว่า ไม่มีกฐินเข้าวัด ก็จะทำให้ อานิสงส์พรรษาอะไรไม่ได้อันนี้ ผมก็ว่ามันก็เกินไปนะครับ ในที่สุดก็มีคนแหละคนไปทอดกฐินแล้วนะครับตอนนี้ เท่าที่ตามข่าวเนี่ยแล้วก็ข่าวมันเพิ่งออกมาก็เลยเป็นจุดที่ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนี่แหละก็คือเป็นประเด็นที่ผมมาพูด ไอ้ประเด็นเรื่องกฐินเนี่ย มันต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า เอาสิ่งที่มันถูกจารึกไว้จริงๆนะครับเป็น จารึกไว้ในพระไตรปิฎกความเป็นมาก็คือว่า คำว่ากฐินก็คือสะดึงนะครับ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยผ้าที่จะมาใช้ครองเนี่ยก็เป็นผ้าบังสุกุล หรือแปลว่าเปื้อนฝุ่นนั่นแหละ บังสุกุลก็คือแปลว่าเปื้อนฝุ่น เอาไว้ห่อศพนะครับ แล้ว ก็ต้องมาย้อมนะครับแล้วก็ มีพระวินัยมาปรับตอนหลังอีกก็คือให้ตัดเย็บนะครับเพื่อให้มันเป็นผ้าดีๆชิ้นเดียว เพราะมันมีในสมัยพุทธกาลเนี่ย ผ้า จีวรเอ่ยผ้าครองของพระทั้งจีวรทั้งสังฆติเนี่ย ถูกขโมยเพราะ มันเป็นผ้าที่มันอยู่ในสภาพดีพอย้อมไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่เห็นร่องรอยของน้ำเลือดน้ำหนองนะครับ ก็เลยต้องไปตัด เป็นผืนๆแล้วก็มาเย็บต่อกัน ให้มันมีลักษณะคล้ายๆกับแปลงนาของชาวมคธ ก็กลายเป็นพระวินัยที่ระบุไว้อย่างนั้นนะครับคำว่ากฐินก็คือสะดึงนะครับมูลเหตุของกฐินมันก็เกิดในสมัยพุทธกาลนะครับ ตอนนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเชตุวันนะครับ ที่เมืองสาวัตถี ก็มีพระภิกษุกลุ่มหนึ่ง จำนวน30รูปนะครับ หลังจากที่ไปจำพรรษาร่วมกันแล้วเนี่ย ก็อยากที่จะเดินทาง มากราบพระพุทธเจ้า ก็เดินทางรอนแรมมาแต่ทีนี้เนี่ย ในช่วงแม้ออกพรรษาแล้วเนี่ยใน ฤดูนั้นเนี่ย มันยังมีฝน ที่มันตกอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับสภาพหนทางเดินมันก็ไม่สะดวกมันก็มีดินโคลนมีหล่มนะครับ ด้วย พระทั้ง30รูปเนี่ยเดินทางมาก็สภาพร่างกายและก็ผ้าครองต่างๆเนี่ยก็สกปรกมอมแมมแล้วก็ขาดวิ่น เมื่อ มากราบพระพุทธเจ้า ที่ มหาเชตวันเนี่ย สภาพมันก็น่าสลดสังเวช จึงมีการกราบทูลขอ พระบรมราชานุญาต จากพระองค์ ขอ ให้ทรงบัญญัติเพื่อให้มีการอนุโลมให้มีการได้ครองผ้าขึ้นมา ก็เลยเรียกว่ากฐินนะครับกฐินเนี้ย ก็จะมีช่วงเวลาอยู่แค่เดือนเดียวเท่านั้นเอง ก็คือพอออกพรรษาเสร็จปุ๊บวันถัดมาเนี่ยก็เริ่มเข้าสู่ฤดูกฐินแล้ว หมายถึงว่าเปิดรับกฐินได้เลยแต่กฐินในกระแสปัจจุบันนี้ ก็จะให้ตรงกับเสาร์อาทิตย์เพราะศรัทธา จะไม่ติดงานไงคนทั่วๆไปจะไม่ติดงานแล้วก็จะไปทำแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจที่ผ้าแล้ว ถ้าเอาหลักในสมัยพุทธกาลเนี่ย ผ้าที่จะมาถวายต้องเป็นผ้าดิบๆหมายถึงว่าผ้าที่ไม่ถูกแปรรูปอะไรเลยผ้ามาเป็นพับๆแล้วก็มาตัดเย็บย้อม ให้เสร็จภายในวันเดียว แล้วก็ มีการ คลองผ้าโดยมีภิกษุ4รูป ร่วมกันกรานกฐิน ในวัดก็จะมีผู้รับกฐินก็คือ พระ ซึ่งจะรับผ้ากฐินนั้นอีกทีหนึ่ง ก็คือเจ้าวาดโดยปริยายนะครับ ถ้าวัดไหนพระไม่ถึง5รูปก็คือเจ้าอาวาสแล้วก็บวกพระ ที่จะสวดกรานกฐินเนี่ย4ลำดับ ถ้ามีไม่ครบ ก็ใช้ไม่ได้ อันนี้ คนไทยที่บอกว่าถือพุทธ กลับมีความรู้นี้น้อยมากผมดูข่าวทีวีผมก็มาหงุดหงิด นักข่าวนะครับ คือรู้สารพัด แต่ไม่รู้เลยว่า ไอ้เรื่องราวในทางศาสนาเนี่ยมันมีความเป็นมาอย่างไง นี่คือ กฐิน แล้ว กฐินเนี่ยจะโฟกัสที่ผ้า เพื่อให้พระเนี่ยมีผ้าครองที่ไม่ดูน่าสลดสังเวชนะครับ แม้ว่าภิกษุเนี่ยก็คือผู้ขอหรือขอทานนั่นแหละ แต่ว่ามีเครื่องแบบ คำว่าภิกษุก็คือผู้ขอ นะครับ ก็กลายเป็นว่า อ้าวตอนนี้โฟกัสของกฐินเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่ผ้าครับ อยู่ที่เงิน แต่วัดที่ผมไปใส่บาตรประจำ วัดนี้กลับมีหลักการในปฏิปทาที่มันแตกต่างจากวัดอื่นๆที่เราคุ้นเคยมาทั้งชีวิต เจ้าอาวาสท่าน หลวงปู่สุข ท่านบอกว่า พระดำรงชีพอยู่ได้ แค่พอเพียง ทุกวันชาวบ้านเขาก็เลี้ยงไม่ต้องไปทำหากิน เดินถือบาตรออกไปขอข้าวชาวบ้านกิน วันหนึ่งออกบิณฑบาตหนึ่งครั้งมันก็พออยู่ได้ทั้งวันแล้ว ผ้าครองก็ มีผ้าครอง ชุดเดียว ก็เหลือเฟือแล้วก็อยู่ได้ถึงเวลา ก็มาซักล้างนะครับผึ่งแล้วก็มาคลองเพื่อไม่ให้อุจจาระ วัดที่ว่าก็คือวัดดงนางย่อง เป็นวัดสาย วิปัสสนากรรมฐาน ไม่รับกฐินแล้วก็ไม่รับผ้าป่า วัดนี้ไม่รับทั้งกฐินและผ้าป่าแล้วถ้าจะนิมนต์ท่านมาห้ามถวายซองปัจจัยนะครับ ท่านบอกว่าคนถวายก็บาป ผู้รับก็บาปมันเป็นอาบัตินะครับอาบัติปาจิตตี อาบัติปาจิตตีหมายความว่าเมื่อรับมาแล้วเนี่ยไม่สละให้แก่สงฆ์สงฆ์ในที่นี้ก็คือเป็นของกลาง ถ้ามารับมาแล้วถือครองไว้ถือเป็นกรรมสิทธิ์เป็นของส่วนตัวไปเข้าบัญชีส่วนตัวเปิดบัญชีส่วนตัว อันนี้อาบัติแล้วนะครับ อาบัติในที่นี้ เอาใช้ภาษาง่ายๆก็เรียกว่าบาปนั่นแหละ ในพระวินัย227ข้อเนี่ย ก็ระบุไว้อยู่แล้วว่าห้ามครอบครองนะครับ ถ้าได้มาก็ต้องสละ มันเป็น อาบัติที่อยู่ในระดับกลางๆนะครับ ถ้า ผู้ที่ออกบวช แล้ว ตั้งใจ ที่จะออกบวช เพื่อเป็นพระสุปฏิปันโน สุปฏิปันโนก็คือผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับในบทสวดเนี่ย สุปฏิปันโน สาวกสังโฆก็แปลว่าสงฆ์ สาวกของพระพุทธเจ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอุชุปฏิปันโน สงฆ์ ผู้ปฏิบัติตรงนะครับอุชุแปลว่าตรงตรงตามพระธรรมวินัย ญายะปฏิปันโน ญายะแปลว่ารู้ สามีจิปฏิปันโน แปลว่า ปฏิบัติสมควรสมควรแก่การอะไรก็คืออาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกาละนิโยก็คือควรแก่การที่จะกราบไหว้ทักขิณาคารนะครับ นิมนต์มารับเครื่อง ฉันอะไรทั้งหลายนะครับ ท่านยังลงลึกอีกว่ายะทิทางจัตตาริก็คือมี4ขั้น4ขั้นในที่นี้ก็คือตั้งแต่พระโสดาบันสกิทาคาพระอนาคาพระอรหันต์เนี่ยคือสงฆ์ของพระพุทธเจ้า ถ้าไม่อยู่ในกรอบนี้ก็ต้องเป็นพระสุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนสามีจิปฏิปันโน ญายะปฏิปันโน ถ้าปฏิบัติได้ตามนี้ก็ยังเป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้ากำลังอยู่ในขั้นที่จะพัฒนาขึ้นมาเป็นอริยสงฆ์ ถ้าเป็นอริยสงฆ์ก็เป็นตั้งแต่พระโสดาบันสกิทาคาพระอนาคาพระอรหันต์ซึ่ง จัตตาริแปลว่า4ขั้น อัฏฐปุริ แปลว่า8บุรุษ นะครับ8บุรุษที่นี้ก็คืออะไร พระโสดาบันก็มี2ขั้นนะครับ โสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผล สกิทาคามรรคสกิทาคาผลอนาคามรรคอนาคาผล อรหัตตมรรคอรหัตตผล พอเต็มภูมิแล้ว ก็จะพัฒนาต่อไปก็เป็น อีกขั้นหนึ่งนะครับ ในบทสวด ถ้าเราศึกษาและเป็นชาวพุทธจริงๆมันควรจะรู้ นักบวช ก็คือโกนหัวห่มเหลืองครองเครื่องแบบสงฆ์แต่ไม่มีความรู้ก็ไม่ใช่สงฆ์ ที่ร้องไห้ไม่มี คนมาทอดกฐินเพราะพระในวัดมีจำนวนไม่พอ กลัวไม่ได้อานิสงส์ อานิสงส์ในที่นี้ก็คือเหมือนก็ได้ option ได้ผลประโยชน์นั่นแหละหรือผลบุญนั่นแหละนะครับ อานิสงส์ของกฐินนี่ได้เป็นสิทธิประโยชน์นะครับมันก็มีคืออยู่ครองพรรษาได้โอเคแหละ ว่าไม่สามารถออกเที่ยวท่องไปได้พระพุทธเจ้าก็อนุโลมก็เลยให้สิทธิพิเศษนะครับสามารถเก็บของฉันไว้ข้ามคืนข้ามวันอย่างเช่นพวกน้ำผึ้งพวกเนยข้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อานิสงส์ของพรรษาเอ่ยอานิสงส์ของกฐินเอ่ยคือถ้าอยู่ครบพรรษานี้ได้แล้วอานิสงส์พรรษา แล้วถ้าได้รับกฐินด้วยแล้วมีองค์กฐินครบ ก็ได้อานิสงส์กฐินอีกนะครับเอาเฉพาะอานิสงส์ของกฐินเนี่ยมีอยู่5ข้อนะครับจะไปไหนมาไหนเนี่ยไม่ต้องบอกลาในกรณีที่ พระที่อยู่นิสัยเนี่ย5พรรษาแรกก็คือ5ซีซั่นแรกอะว่างั้นเถอะ ถ้าจะไปไหนมาไหนต้อง บอกกล่าวพระอุปัชฌาย์นะครับ หรือจะไปอาศัยอยู่กับ ครูบาอาจารย์รูปไหนก็ต้องบอกกล่าวไปมาลาไหว้ แต่ถ้ารับกฐินแล้วเนี่ยจะไปไม่ต้องบอกลาก็ได้แต่โดยมารยาทเนี่ยก็บอกอยู่ดีแหละนะครับ ถ้าเอามารยาทแบบไทยๆนะ ไม่ต้องครอง จีวรครบไตร ในที่นี้เนี่ยถ้าปฏิบัติตามพระธรรมวินัยจริงๆเนี่ย ถ้าผ้าครองชิ้นใดชิ้นหนึ่งใน3ชิ้นนะครับ สบงจีวรสังฆติ ห่างตัว ข้ามชั่วราตรีไปถือว่าอาบัติแล้วนะครับต้องปลงอาบัติ เพราะฉะนั้น ไปไหนมาไหนนี่จะต้องครองทั้งจีวรแล้วก็บางทีต้องหอบสังฆติไปด้วย ถ้าพระที่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยเคร่งๆเพราะของที่ได้มาเนี่ย พระพุทธเจ้าให้รักษา ไม่ใช่เอาไปทิ้งๆขว้างๆหายแล้วขอใหม่อะไรไม่ใช่นะครับ แล้วก็ผ้าครองเนี่ยก็มีแค่3ผืน ถ้าจะรับมากกว่า3ผืนเนี่ยก็ต้องเป็นอดิเรกจีวร ก็ทำการอธิษฐานเพราะฉะนั้น option นี้ก็คือทำให้สะดวกขึ้นนะครับบางทีเนี่ยออกบิณฑบาตช่วงอากาศร้อนๆถ้าพระผู้ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยเนี่ยต้องคลองจีวรแล้วก็ซ้อนสังฆติ คลองผ้าซ้อนกันเนี่ยแล้วหนามากร้อนมากนะครับ แล้วยิ่งอากาศอบอ้าวเนี่ยมันทรมานมากนะครับแต่คือผ้าห่างตัวไม่ได้ไง ครูบาอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานต้องแบบนี้นะครับ แล้ว ฉัน ในโภชนะที่สามารถระบุ ก็คือบอกให้ชาวบ้านเนี่ย เขาเตรียมได้คือจริงตามพระวินัยไม่ได้นะ จะไปบอกว่าจะฉันอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยแต่อันนี้เนี่ยอนุโลมอันนี้ผมตีความเอานะครับ ก็คือสามารถรับนิมนต์ได้แล้วก็ พวก ศรัทธาที่มานิมนต์นี่ก็อาจจะถามว่า จะให้เตรียมอะไรเนี่ยก็อนุโลมว่าบอกชาวบ้านที่มานิมนต์เนี่ยได้ว่า จะให้เตรียมอะไรไว้นะครับ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับโดยพระธรรมวินัยเนี่ย ข้อนี้ห้ามนะครับ ห้ามไประบุว่าจะอยากจะฉันอะไรหรือชอบอะไร นะครับบอกเป็นในก็ไม่ได้อาบัตินะครับ เก็บอดิเรกจีวรได้หมายความว่าผ้าครองมากกว่า3ผืนนะครับเก็บได้โดยไม่ต้องทำการวิกัปนะครับวิกัปหรือพินทุ ก็คือทำเครื่องหมายแหละทำมาร์กไว้นะครับ แล้วก็มีภาษาบาลีกำกับ หรืออธิษฐานจีวรนั่นแหละนะครับ ก็ไม่ต้องก็คือถือผ้ามากกว่า3ผืนได้ บางทีมันไม่สะดวกไง บอกตรงว่า ถ้าเป็นพระสายปฏิบัติจริงๆพระที่อยู่ในพระธรรมวินัยจริงขี้เกียจไม่ได้เลยนะครับ แล้วการสุดท้าย ก็คือจีวรที่เกิดจากกฐินนี่จะเป็นของพระผู้ที่ทำการกรานกฐิน ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นของเจ้าอาวาสแต่มันต้องจัดเย็บย้อม สมัยนี้ผ้าสำเร็จรูปเลยแล้วก็ เพื่อให้ได้เงินเยอะๆก็ไปทอดตอนบ่ายจัดๆซึ่งต้องตัดเย็บย้อมให้เสร็จก่อนตะวันตกดิน ถ้าเป็นสายวิปัสสนากรรมฐานสายพ่อแม่ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะมาปฏิบัติเอาตามแนวทางของหลวงปู่มั่นเนี่ย พอฉันเช้าเสร็จปุ๊บ ต้องทำพิธีและกฐินเราก็จะได้มีเวลาตัดเย็บย้อม ให้เสร็จแล้วก็จบกระบวนการเนี่ยก่อนพลบค่ำ แต่ พระหรือผู้ที่แต่งกายเป็นพระ ที่ไม่รู้เรื่องพวกนี้ มันกระไรอยู่นะครับ ทุกวันนี้เราสามารถหาความรู้ได้มากมายผมก็ไม่ใช่พหูสูตรอะไรมากมายผมอยากรู้อะไรผมก็ค้นคว้าอยากรู้อะไรผมก็ค้นคว้านะครับ เรามีเครื่องมือมหัศจรรย์อยู่ในมือ ยกขึ้นมาแล้วก็นั่งเขี่ยๆแป๊บเดียวแล้วก็สามารถรู้ได้แล้วนะครับอ้างอิงแล้วถ้าจะเอาชัวร์ก็ไปค้น ค้นจนกระทั่งมั่นใจแล้วค่อยมาถ่ายทอดต่อ เนี่ย นะครับ แต่ปรากฏว่าไอ้เครื่องมือเหล่านั้นเนี่ย ใช้เพื่อเหตุอื่นเพื่อประโยชน์อื่นซึ่งมันไม่ได้เป็นสาระสำคัญมากมาย ถ้าคุณมีความรู้ คุณก็จะได้เปรียบ เวลาที่คุณจะตัดสินใจ เลือกที่จะทำหรือไม่ทำอะไรเนี่ย ถ้าคนมีความรู้มันจะมีทางเลือกมากกว่า แต่คนที่ไม่มีความรู้เนี่ย ใครบอกอะไรก็ต้องเชื่อไว้ก่อน แต่ถ้ามีความรู้หรือเข้าไปค้นคว้า จนกระทั่งมั่นใจแล้วนะครับ จากนั้น ถ้ายังรู้ไม่มากพอ ก็ไปหาคนที่ให้ข้อมูลเรามานี่แหละนะครับไปเจอตัวแล้วก็ไปสอบถาม สงสัยอะไรก็เตรียมไว้แล้วก็ไปสอบถามเขา นี่แหละนะครับ ทุกวันนี้เราเจอ พุทธ ก็พุทธแบบจารีตนะครับก็คือพ่อแม่ถือพุทธตัวเองก็ถือพุทธตาม แต่พุทธ ที่เป็นพุทธจริงๆ ก็ต้อง ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้นะครับ รู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรแล้วสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรแล้วก็ต้องมีปัญญานะครับ อย่าแค่แปลคำสอน ตามพยัญชนะอย่างเดียว ตีความสังเคราะห์ดีๆเราก็จะพบว่าเป็นตำราเล่มใหญ่มากๆในพระไตรปิฎก การที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ย ทุกอย่างอยู่ในนั้นหมด พระพุทธเจ้าสอนกระบวนการในการพัฒนาตัวเอง ในการผลักดันตัวเองเพื่อไปสู่ความสำเร็จเนี่ย ก็สอนอยู่ในนั้น อยากรวยก็สามารถเอาวิธีการตรงนั้นแหละมาเป็นไกด์ไลน์แล้วก็มา อยากจะครองชีวิตแบบมีทุกข์น้อย ก็เอาแนวทางที่พระเจ้าสอนนี่แหละมาใช้ อยากจะครองชีวิตแบบมีความสุข ก็พัฒนาฝึกฝนตัวเองมากๆนะครับจนกระทั่งก้าวพ้นจุดของมนุษย์ทั่วๆไปนะครับไปสู่ระดับอริยบุคคลทั้งหลาย ชำระ ขัดเกลาจิตตัวเองจนกระทั่ง เข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพานก็คือตั้งแต่พระโสดาบันพระสกิทาคาพระอนาคาพระอรหันต์ ถ้าเข้าสู่กระแสแล้วเนี่ย ยังไงก็ตาม ไม่ไปสู่อบายภูมิอีกแล้วนะครับ ปลายทางที่หมายก็คือพระนิพพานแน่นอน นิพพานก็ไม่ใช่ดับสูญอีก ศึกษาศาสนาพุทธ หรือคุณจะนับถือศาสนาอะไรก็ศึกษา แล้วค่อยพูดว่ามีประโยชน์ไหมเราโอเคนะเราจะศึกษาถ้าเราจะศึกษาสิกขานี่แหละที่แปลว่าศึกษา เราสามารถปฏิบัติตามได้ไหมถ้าปฏิบัติตามไม่ได้คุณก็ยังไม่เป็นพุทธเต็มภูมิขั้นต่ำเนี่ย พระเจ้าวางมาตรฐานไว้ไม่เยอะเลย ศีลห้านะครับถ้าจะเป็นชาวพุทธจะเป็นพุทธมามกะ เป็นอุบาสก หมายถึงผู้ปวารณานับถือศาสนาพุทธเพศชายอุบาสิกา ก็คือผู้ปวารณานับถือศาสนาพุทธเป็นเพศหญิง ถ้าขั้น advance นะครับอย่างแม่ชีเนี่ยก็ถือศีล8นะครับเป็นเณรก็ถือศีล10เป็นพระก็ศีล227เป็นภิกษุณีก็310ทุกวันนี้ ขาดสิ้นสายของภิกษุณีไปเรียบร้อยแล้วที่เห็นในปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นอุตริทั้งนั้นไม่ใช่ของแท้ นะครับเพราะองค์ประกอบของกระบวนการที่จะไปเป็นพระภิกษุณีเนี่ย มันขาดความสมบูรณ์ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่สามารถที่จะรื้อฟื้นกลับมาได้อีกแล้ว เว้นแต่ว่าจะมีพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่ขึ้นมาแล้วทรงอนุญาต นั่นแหละ ถึงจะเกิดภิกษุณีขึ้นมาใหม่ได้แต่แค่ถือศีลแปดเนี่ยอย่างแม่ชีทั้งหลายเนี่ยก็สามารถไปถึงที่สุด แห่งธรรมได้ก็คือเข้าสู่พระนิพพานได้นะครับ แม่ชีที่บรรลุธรรมเนี่ย ก็ไม่ได้น้อยๆเลยก็ศีลก็แค่ศีลแปดไม่ต้อง310ต้องการสามเป็นภิกษุณีเพื่ออะไร ในเมื่อ ผลลัพธ์ ภายใต้เงื่อนไขถือแค่ศีลแปดก็สามารถไปสู่ผลลัพธ์นั้นได้เหมือนกันนะครับ นี่คือสิ่งที่มันต้องรู้ ถ้าไม่รู้ แล้วบอกว่าตัวเองนับถือ มันก็กระไรอยู่นะครับมันก็เป็นแบบที่ผมว่า ตาบอดจูงคนตาบอด คนที่พาปฏิบัติก็ไม่รู้ก็ตาบอดแล้ว คนที่เชื่อตามโดยที่ไม่เข้าไปค้นคว้าต่อเลยก็คือบอกอะไรมาก็เชื่อตาม เห็นแต่งกายเสมือนนักบวช ก็เชื่อว่า สิ่งที่ ผู้ที่แต่งกายเสมือนนักบวชนั้นน่ะ บอกมันเป็นแนวทางที่ถูกต้องแล้ว ไม่ใช่นะครับ ศาสนาไหนก็ตาม ถ้าจะเป็น ศาสนิกชนนั้น ก็ศึกษาซะก่อนถ้าไม่เห็นประโยชน์ไม่นับถือศาสนาก็ไม่ผิดอะไรนะครับสวัสดีครับ